ทุกอย่าง แล้วก็ว่างเปล่า
เอานี้นักร้องเลยนะ
ฮะ
ออดโมเดิร์นด็อก
ดังเลยครับดังมากฮะ
โมเดิร์น
เนี่ยเหรอ
กิจยังมี
เอา
เยอะเลยครับแผ่น
เอาเหรออันนี้มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน เอามานี่อีกทีมานี่อีกที
ออดโมเดิร์นด็อก
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
หรือจะให้ลองให้ฟัง
อาจารย์ไม่รู้จักไง
อาจารย์
นึกว่าเป็นคนธรรมดา
ธรรมดาอาจารย์ธรรมดา
อ๋อนี่ไม่ใช่คนธรรมดาเหรอ
ธรรมดาธรรมดา
อ๋อเห็นโยมเขารู้จักเราหมดเนี่ยแต่อาจารย์ไม่รู้จักไงอ๋อเหรออ๋อโยมรู้จักใช่ไหม
นี่ฮะใจฮะ
เขารู้จัก
อ๋อเหรอ
เทปเธอรู้จักกันนะ
ชื่อป็อดใช่ไหม
ชื่อปอสครับ
ก่อน
อ๋อร้องเพลง
ครับ
นักร้องสไตล์
ครับ สไตล์เย็นๆอาจารย์
เย็น
โมเดิร์นด็อกครับ
เย็นเย็นตรงไหนวะ
อ๋อ วงอะไรนะเขาเรียกวงอะไรนะ
โมเดิร์นด็อก
อ๋อวงโมเดิร์นด็อกเลยใช่ไหมป็อดโมเดิร์นด็อก
ครับครับ ครับ
พอดีขอโทษทีนะคือไม่ค่อยรู้จักเรื่องแบบนี้ไง
โอ้ไม่เป็นไรอาจารย์ดีแล้วอาจารย์ครับ
ไม่รู้จักไม่
ผมเคยบวชอยู่ที่วัดพระอาจารย์วิสุโอ
อ๋อ
ที่ไซโยกน้อย
ที่แต่งเพลง ทุกอย่างเพียงแค่ชั่วคราวนั้นหรือเปล่า
ใช่อะ
อ๋อ
อาจารย์เทพพอดีเลยตัวอยู่นี่เอง
มองเข้าไปในจิตใจลึกลงไปข้างในใช่ไหมเพียงแค่ชั่วคราวนะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผมเป็นคนแต่งเอง
เพลงนี้ ลูกศิษย์อาจารย์ก็เอามาให้ฟังต่างๆเขาบอกว่าเพราะมากเป็นเพลงธรรมะที่เพราะแล้วก็เอามาทำเอามาเปิดให้โยคีฟังในคอร์สด้วยนะ
ผมแต่งเพลงนี้ผม
มาใช่ไหมชื่อเพลงมาใช่ไหม
มาครับ
ขึ้นต้นว่าไงนะ
ทุกอย่างแล้วก็ว่างเปล่า
ทุกอย่างมีแล้วก็ว่างเปล่า
ทุกอย่างแล้วก็ว่างเปล่าทุกสิ่งเพียงแค่ชั่วคราว
เอาซะหน่อย เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเฮ้ยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
เอาจริงนะเพลงนี้เนื้อหานี่สุดยอดนะทุกอย่างเพียงแค่ชั่วคราวเนี่ยแล้วก็ว่างเปล่านะ ลึกลงไปในจิตใจที่ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยพบมาก่อนแล้วดนตรีก็ดีดีดีมากเลย
ใช่ครับ โหดีใจ
พอจะมีมาสักแผ่นไหมฮะ
เดี๋ยวจัดให้อาจารย์แต่เพลงนี้
ครับ นี่แหละในคอร์สไง
นึกถึงพระพุทธเจ้าเลยฮะเพลงนี้นึกถึงพระพุทธเจ้าครับเลยแต่ง มาทำให้ฉันมีความสุข
ลูกศิษย์คนนั้นก็ยังพูดให้ฟังว่าคนเนี้ยเขาเคยบวชที่วัดท่านพระเวสสโกแล้วเขาก็แตกมาอาจารย์ก็โอ้ฟังแล้วเนื้อหาดีมากเลยก็เลยไม่ต้องไปหาเนื้อไง
ครับ
เพราะเนื้อหาดีอยู่แล้ว พอไม่หาเนื้อก็ไม่ต้องไปเจอเนื้อใช่ไหมแต่มาเจอเนื้อแต่คนละเนื้อ
ครับ
มาเป็นเนื้อเป็นนี่แทนไง
อ๋อเป็นเนื้อตัวฮะเนื้อตัว
แทนที่เป็นเนื้อเพลง แทนที่เป็นเนื้อเพลงไม่ใช่เนื้อตัวเนื้อเป็น
ครับ ทุกอย่างแล
เอาฟังนะ
้วก็ว่างเปล่า ทุกสิ่ง เพียงแค่ชั่วคราว เมื่อเห็น ทุกในเรื่องราวและรู้ ว่าทุกสิ่งต้องปวดร้าว มา ทำให้ฉันมีความสุข ในโลกที่ไม่เคยหยุด และไม่เคยรู้มาก่อน มา ทำให้ฉันมองดูใหม่ ลึกลงไปในจิตใจ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน วันพรุ่ง นี้คงไม่มี ทุกอย่างนั้นคือตอนนี้ ประมาณนี้ครับอาจารย์
อืม เดี๋ยวดูในย่ามก่อนเผื่อมีอะไร แต่อาจจะว่างเปล่านะ ถ้าเรามองว่าว่างเปล่ามันก็ว่างเปล่าถึงมันมีมันก็ไม่มี มันมีแบบไม่มี ถึงได้อะไรไปก็ไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าได้ก็ดีนะ
ดีฮะ
แต่ถ้าจะให้ดีต้องได้แบบดีๆนะ มันจะได้ดีจากการได้ ถ้ามันก็ได้แต่มันจะเสียเกิดไม่ได้เอานั้นก็ประกอบหน่อยงั้นประกอบ
โอ้ ครับขอบคุณครับ
เป็นเสียง คนในนี้แหละช่วยกันอ่านคนในนี้แหละ
โอ้โห
คนในนี้แหละเป็นเสียงอ่าน
ดีใจมาก
ที่มีหลายเล่มไม่พอ
เอาอะไรก็อ่านให้ครบเลยนะ
อ๋อมีเยอะเลยเนี่ย
นะอ่านนี่
มีหลายเล่ม
อ่านให้ครบเลยอ่านให้ครบเลย
โอ้นี่เกือบครบแล้วนี่
อันนี้ซ้ำอ่ะโอ้ขอบคุณมากครับท่าน
ไม่ต้องไปให้ครบเลยใช่ไหม ไหนๆก็เจอตัวแล้วเอาให้ครบเลย
ขอบคุณครับเดี๋ยวจะศึกษาครับท่าน
ก็ดูชัดแต่อาจจะอ่านยากนะหนังสือธรรมาสไตล์มันเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละรู้ไหมว่าเป็นอะไร คือมันพลิกมาพลิกไปเนี่ยคือมันดิ้นได้
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
หนังสือก็ดิ้นได้นะตัวหนังสือก็ดิ้นได้ไม่ตาย ไม่ตาย
แต่น่าสนใจมาก
มันจะกลับมากลับไปมันจะคล้ายๆสไตล์แนวเซนนิดหน่อย
ดีใจมากครับ
อนุโมทนาด้วยนะต้องทำอะไรอีกไหมเนี่ย
ขอบคุณ
ครับพอ
พักผ่อนแล้วอาจารย์ครับ
ผ่อนนะ ถ้าให้ดีผ่อนกันพักบ้างก็ได้นะ
ผมลาท่านเลยครับ
ลาเลยเนาะกันนะ